เรื่องราวของหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่เธอดันไปตกหลุมรักกับลูกสาวที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยงตัวเอง เมื่อต้องเลือกระหว่างความรักกับความถูกต้อง เธอจะเลือกอย่างไหน แล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในคลิปสปอยหนังเลสเบี้ยน EP 33 ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ และหนังเลสเบี้ยนที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็คือหนังเลสเบี้ยนแนวโรแมนติกดราม่าสัญชาติสวีดิชเรื่อง Kyss Me ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาด้วยนะคะ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายไปเมื่อปี 2011 มีความยาวทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 47 นาที เป็นผลงานของผู้กำกับอเล็กซานดรา เทเรส เคนนิง และหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงนำหญิง 2 คนก็คือ Liv Mjönes รับบทเป็นฟรีดาและ Ruth Vega Fernandez รับบทเป็นมียาและคลิปนี้เราขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะพบกับภาพสวยๆและฉากโรแมนติกก็ขอให้ไปดูหนังเต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เปิดฉากมาเนี่ยมียานางเอกของเรื่องก็กำลังมีอะไรกับพ่อหนวดแฟนหนุ่มของเธอ ส่วนอีกฟากเมืองหนึ่ง พ่อของเธอก็กำลังสวีทกับแฟนคนใหม่ คือมียาเนี่ยเธอเสียแม่ของเธอไป แล้วพ่อก็มามีคนรักใหม่ ซึ่งเธอเนี่ยมีลูกติดชื่อว่าฟรีดา แล้วคืนนี้เนี่ยก็จะมีงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครบ 60 ปีของพ่อเธอ มียากับพ่อหนุ่มหนวดเฟิ้มก็นั่งเครื่องบินเตรียมมาร่วมงาน และระหว่างนั่งเครื่องแฟนหนุ่มของเธอก็มอบแหวนและขอเธอแต่งงาน ซึ่งแน่นอนว่าเธอตอบตกลง เมื่อมาถึงที่บ้านงานเนี่ยก็เป็นเวลาค่ำพอดี ฟรีดาที่กำลังท่องบทสุนทรพจน์ที่จะกล่าวในงานก็กำลังตื่นเต้น พอเธอเห็นมียากับแฟนหนุ่มกำลังจุดบุหรี่สูบก็เลยเอ่ยขอไฟแช็กบ้าง แล้วสักพักออสการ์น้องชายของมียาก็เดินเข้ามาต้อนรับพี่สาว พร้อมกับแนะนำฟรีดาให้รู้จักว่าคนนี้แหละคือลูกสาวของแฟนใหม่พ่อนั่นเอง ก่อนจะพาทุกคนเดินเข้ามาในงาน ซึ่งขณะนี้พ่อของมียาก็กำลังกล่าวขอบคุณแขก แล้วก็ประกาศข่าวดีที่เขาเนี่ยกำลังจะมั่นกับแฟนใหม่ มียากับแฟนหนุ่มก็เดินเข้ามาทักทายแล้วก็แอบกระซิบบอกข่าวดีของเธอกับพ่อว่าเธอกับแฟนหนุ่มเนี่ยกำลังจะแต่งงานด้วยเหมือนกัน พ่อก็เลยประกาศเรื่องน่ายินดีนี้พร้อมกันให้แขกในงานได้รับรู้ ขณะที่ทุกคนกำลังยินดีกับเธอ ฟรีดาก็ขัดจังหวะขึ้น แล้วเริ่มกล่าวสุนทรพจน์อวยพรพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของเธอที่ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกัน หลังจากนั้นแขกทุกคนก็ร่วมดื่มแล้วก็เต้นรำด้วยกัน ฟรีดาเต้นรำกับพ่อที่ห่างเหินไม่ได้เจอกันมานานเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน พ่อก็เลยเอ่ยขอให้เธอช่วยเป็นธุระดูเรื่องการปลูกบ้านใหม่ให้ ก่อนจะชวนเธอไปเดินเล่นกันในเช้าวันพรุ่งนี้ และตอนนั้นเธอก็แอบเลๆดูแฟนหนุ่มที่กำลังคุยอีอออยู่กับฟรีดาพอได้จังหวะเนี่ยเธอก็เลยถามเขาด้วยเสียงเข้มแล้วก็ด้วยความหึงหวงเลยว่ากำลังจะจีบฟรีดาอยู่หรือเปล่า แต่เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจโดยการจูบเธอ ซึ่งฟรีดาก็ยืนมองอยู่ตรงนั้น รุ่งเช้า มียาตื่นขึ้นมาและไปเคาะที่ห้องของพ่อ เธอเจอฟรีด้าและฟรีด้าก็บอกว่าพ่อเนี่ยน่าจะยังไม่ตื่น แต่เมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นว่าพ่อของเธอเนี่ยออกไปเดินเล่นกับแม่เลี้ยง เธอก็เลยไม่พอใจที่พ่อลืมที่คุยกันไว้เมื่อคืน และมื้ออาหารเช้าวันนั้น พ่อก็คุยเรื่องงานแต่งงานของเธอ มียาก็บอกว่าเธอเนี่ยจะใส่ชุดเจ้าสาวของแม่ ซึ่งมันทำให้พ่อหน้าชาไปเลย เพราะเข้าใจว่ามียาเนี่ยกำลังจะตอกย้ำปมของพ่อที่เลิกกับแม่ไปนั่นเอง คืนนั้นฟรีด้ากับน้องชายของมียานั่งคุยกันริมสระเขาหยิบเอากล้องถ่ายวิดีโอมาถ่ายเธอไว้ ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอ มียากับแฟนหนุ่มก็ได้ยินเสียงหัวเราะของทั้งคู่ที่ดูจะเข้ากันได้ดี ก่อนที่มียาจะเอ่ยถามแฟนหนุ่มเพื่อขอความเห็นที่เธอเนี่ยตัดสินใจอยากจะใส่ชุดแต่งงานของแม่ เพราะเธอเคยบอกกับแม่เอาไว้ว่าเธอจะใส่มันในวันแต่งงาน แฟนหนุ่มก็บอกว่าถ้าเอาจริงๆชุดนั้นเนี่ยมันก็ออกจะล้าสมัยไปแล้ว และวันแต่งงานของมียาเนี่ยก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดมากกว่า ซึ่งเธอเองก็รับฟัง เช้าวันรุ่งขึ้น มียาเตรียมไปขึ้นรถเพื่อไปที่เกาะกับฟรีด้าเพื่อไปช่วยดูเรื่องปลูกบ้านให้พ่อของเธอ ทั้งคู่นั่งรถไปด้วยกัน แล้วมียาก็เอ่ยถามฟรีด้าขึ้นมาตรงๆว่าฟรีด้าเนี่ยเป็นอะไรกับน้องชายของเธอ ซึ่งฟรีด้าก็อำว่าตัวเองกับน้องชายของมียาเนี่ยมี something กัน ก่อนจะมาเฉลยให้ฟังเมื่อถึงท่าเรือว่าเธอเนี่ยอำเล่น แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกับน้องชายของมียา แต่ที่เธอแกล้งอำเพราะเห็นว่ามียาเนี่ยหลอกง่ายเฉยๆทำเอามียาเนี่ยถึงกับหัวเราะออกมา ทั้งคู่นั่งเรือข้ามฟากมาที่เกาะ และเมื่อมาถึงบ้าน แม่ก็ออกมาต้อนรับ และพามียาไปดูสถานที่ที่จะปลูกบ้าน มียาบอกว่าจะรอให้พ่อมาดูด้วยกันก่อนทำให้แม่เลี้ยงประหลาดใจมากเพราะพ่อบอกว่ามีประชุมด่วนไม่ได้ตามมาแล้ว แต่เขาไม่ได้บอกมียา และนั่นยิ่งทำให้มียารู้สึกน้อยใจปนโมโห เธอแอบไปโทรหาพ่อแต่เขาก็ไม่รับสาย เธอก็เลยฝากข้อความเสียงไปต่อว่าพ่อที่พ่อเนี่ยหลอกให้เธอมาติดเกาะอยู่กับสองแม่ลูก ซึ่งเธอก็ไม่ได้สนิทด้วยเลยด้วยซ้ำคืนนั้น แม่ของฟรีด้าก็เลยบอกให้ฟรีด้าเอาไวน์กับบุหรี่ไปให้มียา เพื่อจะได้สร้างความสนิทสนม และมียาก็จะได้อารมณ์ดีขึ้น ฟรีด้าก็ทำตามแล้วก็ไปหามียาพร้อมทั้งบอกว่าจะพาเธอเนี่ยไปดูอะไรบางอย่างกัน มียาเดินตามฟรีด้าเข้าไปที่ชายป่า และเจอฝูงกวางกำลังออกมาหากินในยามค่ำคืน และทันใดนั้นเองในความเงียบ มียาจ้องมองหน้าของฟรีด้าแล้วก็โน้มตัวลงไปจูบเธอ ฟรีด้าแปลกใจแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ทั้งคู่จูบกันอยู่สักพักก่อนที่มียาจะได้สติและรีบผละออกก่อนจะเดินกลับบ้านไป มียากลับมานั่งกลุ้มกับสิ่งที่ตัวเองเผลอทำลงไป ส่วนฟรีด้าก็นั่งทอดสายตาอยู่ในอาการงงไม่ต่างกัน คืนนั้นทั้งคู่ต้องเข้านอนในห้องเดียวกัน มียานอนหันหลังและทำทีว่าหลับแล้ว แล้วก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก แต่แล้วมียาก็ผุดลุกแล้วก็พลุนพลันออกไปจากห้อง ปล่อยให้ฟรีด้าอยู่กับความสับสนงงงวยแค่เพียงคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ดื่มกาแฟด้วยกัน แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนี้ มียาดูจะกังวลและเธอก็หลบมาโทรศัพท์หาเที่ยวเรือเพื่อมารับเธอกลับฝั่ง แต่ก็ไม่มีเที่ยวเรือที่จะมารับเธอได้เลยในวันนั้น คืนนั้นเธอก็เลยต้องอยู่ที่นั่นต่อ แม่เลี้ยงได้บอกให้ฟรีด้าชวนเธอออกไปนั่งเรือจับปลา ฟรีด้าจึงเอ่ยถามมียาเรื่องจูบในคืนนั้นว่ามียาจูบเธอทำไม แต่ก็ไม่ได้คำตอบ และเมื่อกลับขึ้นฝั่ง ขณะที่กำลังมาเตรียมของที่ห้องเก็บของ ฟรีดาก็ตัดสินใจถามมียาอีกครั้งว่าทำไมถึงจูบเธอ และบอกว่ามียาจูบเธอแล้วเนี่ยจะมาทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นไม่ได้หรอกนะ ก่อนจะเข้ามาประชิดตัวและจูบมียาอีกครั้ง จังหวะนั้นเองแม่ก็ได้มาตามให้ทั้งสองคนไปปั่นจักรยาน ทั้งคู่รีบผละออกจากกันโดยที่แม่ยังไม่ทันเห็นเข้า มียานั่งซ้อนท้ายจักรยานของฟรีดาและดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกอบอุ่นที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับฟรีดาแบบนี้ ฟรีดากับมียาแยกกับแม่ไปอีกทางโดยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปเล่นน้ำกัน ทั้งคู่มาที่สระน้ำและลงเล่นน้ำด้วยกัน ทั้งสองคนจูบกันแล้วมียาก็เอ่ยถามฟรีดาตามตรง ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยชอบผู้หญิง ส่วนมียาปฏิเสธโดยบอกว่าตัวเธอเองนั้นไม่ได้เหมือนกับฟรีดา แต่ฟรีดาก็ดูจะไม่เชื่ออย่างนั้น คืนนั้นแม่สังเกตเห็นอาการเงียบๆซึมๆของฟรีดา แต่เธอก็ได้บอกกับแม่ว่าไม่ได้มีอะไร เมื่อถึงเวลาเข้านอน มียานอนหันหลังให้เหมือนอย่างเคยและพยายามข่มตาหลับ แต่ฟรีดาก็เดินเข้าไปหาที่เตียงนอนของมียาก่อนจะสัมผัสตัวเธอ แล้วทั้งคู่ก็มีอะไรกัน ซึ่งมียาก็ไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกนั้น แต่หลังจากทั้งคู่มีอะไรกันเสร็จแล้ว มียาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด ทั้งสองคนนอนกอดกันจนรุ่งเช้า ก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยเสียงเรียกจากแม่ ทั้งคู่รีบสวมเสื้อผ้าแล้วแยกย้ายเตียงใครเตียงมัน ทันเวลาก่อนที่แม่จะโผล่เข้ามาปลุกพอดี แม่บอกให้ทั้งคู่เตรียมตัวขึ้นรถกลับเข้าฝั่ง เมื่อถึงเวลารถก็ดันเกิดสตาร์ทไม่ติด ทุกคนก็เลยต้องรีบไปขึ้นรถประจำทางแล้วให้พ่อหนวดแฟนหนุ่มของมียามารอรับที่ฝั่งแทน ทั้ง3คนนั่งรถไปในที่ที่ติดกัน มียาที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็ได้แต่รู้สึกกระอักกระอ่วนใจยังบอกไม่ถูก ยิ่งเมื่อแฟนหนุ่มยังคงแสดงความรักกับเธอเหมือนเดิม เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน ฟรีดาเดินเข้าไปเคลียร์กับมียาโดยบอกว่าเธอเชื่อในความรู้สึกที่เกิดขึ้น และคิดว่าสิ่งที่มียาทำลงไปเนี่ยก็เพราะรู้สึกเหมือนกันกับเธอ และเธอก็ไม่อยากให้มียาต้องแต่งงาน แต่มียาก็ปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอรักแฟนหนุ่ม และเรื่องราวระหว่างทั้งคู่เนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ ก่อนจะเดินจากไป ต่อมามียาก็มาช่วยพ่อขึงตะข่ายเทนนิส แต่แล้วทั้งคู่ก็รื้อฟื้นเรื่องราวในอดีตที่พ่อเธอเนี่ยนอกใจแม่โดยการไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทของแม่เธอเอง แล้วสองพ่อลูกก็ทะเลาะกันเสียงดังด้วยความไม่เข้าใจและไม่ค่อยลงรอยกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โชคดีที่พ่อหนวดแฟนหนุ่มเนี่ยมาเรียกทั้งคู่ไปกินข้าวซะก่อน และเมื่อถึงเวลามื้ออาหารเขาก็เอ่ยถึงการเตรียมงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก3เดือนข้างหน้า และ plan ที่จะซื้อบ้านด้วยกันกับมียา ซึ่งมันทำให้ฟรีด้าที่นั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็กินข้าวไม่ลง ก็เลยขอตัวกลับก่อน โดยบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบาย พ่อหนวดเนี่ยก็เลยอาสาไปส่ง แม้ว่าฟรีด้าจะบอกว่าเธอไปเองได้ก็ตาม พ่อหนวดก็ขับรถไปส่งฟรีด้าที่อพาร์ตเมนต์ ระหว่างทางเขาก็ชวนคุยไปเรื่อยเปื่อย แต่ฟรีด้าเธอกลับรู้สึกเลื่อนลอย และเมื่อมาถึงเธอก็มานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่สักพัก ก่อนจะเปิดห้องเข้าไปและเจอกับแฟนสาวที่รออยู่ด้วยความคิดถึงที่เธอเนี่ยหายหน้าหายตาไปหลายวัน ตัดภาพมาที่ทางด้านของมียา เธอดูเศร้าๆและพ่อของเธอก็ถามด้วยความเป็นห่วงเพราะเข้าใจว่าเธอทะเลาะกับแฟนหนุ่มเรื่องงานแต่งงานที่อาจจะไม่ลงตัวกันแต่มียาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้ฟังมียาเข้ามาที่ห้องน้ำหน้ากระจกและเมื่อเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าก็พบว่ามีรอยจ้ำแดงๆอยู่ที่หน้าอกของเธอ เธอรับไม่ได้และรีบใส่เสื้อกลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนที่คืนนั้นเนี่ยเธอจะรีบเก็บของเพื่อกลับไปยังเมืองเดิมที่เธอทำงานอยู่ทำให้พ่อหนวดแฟนของเธอประหลาดใจมากเพราะคิดว่าจะอยู่ต่ออีกหลายวันมียารีบเก็บของกลับแต่เช้ามืดเมื่อกลับมาถึงในเมืองที่อยู่ของเธอเธอก็รู้สึกสบายใจยังบอกไม่ถูกที่หนีจากตรงนั้นมาได้ขณะที่เธอกำลังทิ้งตัวลงนอนบนเตียงด้วยความโล่งใจนั้นแฟนหนุ่มก็สังเกตเห็นรอยที่หน้าอกของเธอเธอจึงแก้ตัวว่ามันเป็นรอยที่ไม้ข่วนเธอตอนที่เธอเข้าไปในป่าเมื่อตอนที่เธอขึ้นไปบนเกาะและไม่ทันระวังตัวแล้วก็ทำหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่าเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กในเมืองก็เลยไม่ค่อยสันทัดในการเดินป่าสักเท่าไหร่นักซึ่งแฟนหนุ่มก็ไม่ได้ติดใจอะไรวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ไปดูบ้านด้วยกันแล้วเย็นนั้นขณะที่พ่อหนวดกำลังเล่นคอมเปิดดูโซเชียลมีเดียของน้องชายมียาเนี่ยจังหวะที่เขาลุกไปรับโทรศัพท์มียาก็เห็นรายชื่อเพื่อนของน้องชายเนี่ยเป็นฟรีด้าก็เลยเข้าไปส่องดูโปรไฟล์ของฟรีด้าแล้วเธอก็เห็นว่าฟรีด้าเนี่ยลงรูปคู่กับแฟนสาวก็อึ้งมากเพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าฟรีด้าเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วด้วยตัดภาพมาที่ทางฝั่งของฟรีด้าหลังจากหนีมาพักใจที่อพาร์ตเมนต์กับแฟนสาวเธอก็เอาแต่สนใจคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์แม้ว่าแฟนสาวจะเรียกมานอนด้วยกันยังไงเนี่ยเธอก็ยังไม่ไปและเมื่อตอนที่แฟนเธอพยายามจะมีอะไรด้วยเธอก็มีท่าทีปฏิเสธแฟนสาวเธอก็โกรธมากแล้วก็ปล่อยให้ฟรีด้าคิดทบทวนกับตัวเองอยู่คนเดียวไปส่วนทางด้านของมียาเธอยังคงครุ่นคิดจนนอนไม่หลับแล้วตอนที่ทำงานเนี่ยก็มีอาการเหม่อลอยจนแฟนหนุ่มสังเกตเห็นอาการแปลกๆของเธอตัดภาพกลับมาที่ฟรีด้าวันหนึ่งเธอก็เปิดใจกับแม่ว่าเธอเนี่ยมีปัญหากับมียาแม่แปลกใจมากจึงเค้นถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไรกันเธอจึงยอมรับว่าเธอเนี่ยรักมียาแม่โกรธมากและถามว่าแล้วแฟนสาวของลูกล่ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นคนอื่นไม่ได้หรือยังไงทำไมต้องเป็นมียาด้วยรู้ใช่ไหมว่ามันจะทำให้เป็นปัญหาแต่ฟรีด้าก็ยืนยันว่าตัวมียาเองก็เป็นเลสเบี้ยนแล้วเธอก็รู้สึกได้ว่ามียาก็รักเธอเหมือนกันซึ่งนั่นมันทำให้แม่เนี่ยต้องกลับมาคิดทบทวนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างความถูกต้องเหมาะสมกับความสุขของลูกทั้งสองคนและคืนนั้นแฟนสาวของฟรีด้าก็พยายามจะเข้ามาสวีทกับเธออีกแต่ก็จับความรู้สึกได้ว่าฟรีด้าเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วจึงถามว่าใครที่ทำให้เป็นแบบนี้ฟรีด้าจึงยอมรับว่าคนคนนั้นที่ทำให้ความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปก็คือลูกสาวของพ่อเลี้ยงเธอเองก่อนจะขอโทษและขอจบกับแฟนสาวแม้จะรู้ว่ามันจะเป็นการทำร้ายความรู้สึกของแฟนเธอก็ตามแต่ความรู้สึกข้างในของเธอเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วตัดภาพมาที่มียาน้องชายของเธอก็ได้เดินทางมาเที่ยวหาที่ในเมืองแล้วก็นัดกินอาหารค่ำกันก่อนจะเล่าให้ฟังว่าฟรีด้าเนี่ยฝากความคิดถึงมาหาเธอและตอนนี้ฟรีด้าที่ทำงานเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยเขาก็กำลังจะมีการจัดงานที่โรงเรียนกันด้วยและน้องชายก็เอ่ยชวนให้มียาไป ส่วนทางด้านแม่ของฟรีดาในมื้ออาหารมื้อหนึ่งเธอเปิดใจบอกกับพ่อของมียาว่าฟรีดาเนี่ยรักกับมียาและที่น่าตกใจก็คือมียาเนี่ยก็รักลูกสาวเธอเหมือนกันด้วยพอได้ยินก็รับไม่ได้ทั้งคู่เนี่ยก็มีปากเสียงกันรุนแรงแม่เองก็บอกว่าเธอเองก็เคยรับไม่ได้เหมือนกันที่จะไม่มีหลานหรือว่าไม่ได้เห็นงานแต่งงานของลูกสาวแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็เลือกความสุขของลูกขอให้พ่อกลับไปคิดดูดีๆอีกทีส่วนมียาเธอหยิบชุดแต่งงานของแม่ออกมาลองสวมใส่แล้วก็ส่องดูตัวเองในกระจกแต่ด้วยความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอดึงทึ้งและถอดชุดนั้นออกก่อนจะนั่งคิดทบทวนกับตัวเองวันรุ่งขึ้นเธอจึงเดินทางไปหาฟรีดาที่โรงเรียนอนุบาลที่ตอนนี้เนี่ยฟรีดาก็กำลังวุ่นอยู่กับพวกเด็กๆมียาแอบยืนดูอยู่ห่างๆแต่พลันสายตาของฟรีดาก็เหลือบไปเห็นเข้ามียาอาศัยจังหวะที่เด็กๆกำลังเกาะแข้งเกาะขาฟรีดาเนี่ยรีบเดินจ้ำหนีไปแต่ฟรีดาก็ผละออกมาได้และรีบวิ่งตามเธอลงมาฟรีดาดีใจมากที่เห็นว่าในที่สุดเนี่ยมียาก็กลับมาหาเธอที่นี่และบอกให้มียารอเธอส่งเด็กกับผู้ปกครองสักแป๊บนึงแล้วอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเธอเนี่ยจะออกมาหาหลังจากเสร็จงานเรียบร้อยฟรีดาก็ออกมาหามียาที่ยืนรออยู่และทั้งคู่ก็กอดกันและบอกว่าจะหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันสักพักแล้วทั้งคู่ก็หนีไปอยู่บ้านพักตากอากาศด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นเหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันจนมียาเนี่ยเปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้วเธอเคยคบผู้หญิงคนหนึ่งมาก่อนที่จะมีแฟนเป็นผู้ชายแต่เธอคิดมาเสมอว่าเธอจะไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วจนกระทั่งได้มาเจอฟรีดาความรู้สึกเนี่ยมันก็กลับมาและเธอก็ชอบฟรีดามากๆและต่อมาขณะที่ทั้งคู่คุยกันในเย็นวันหนึ่งมียาก็เอ่ยชวนฟรีดาให้หนีไปอยู่ด้วยกันที่ไหนสักที่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่นั่นแต่เมื่อฟรีดาได้ยินประโยคนั้นกลับรู้สึกน้อยใจที่ว่าทำไมถึงไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยกันที่นี่ได้เหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วต้องหลบหนีไปอยู่ด้วยกันที่อื่นจากนั้นเธอก็หลบไปร้องไห้มียาเข้าไปกอดเธอไว้แล้วทั้งคู่ก็มีอะไรกันอีกครั้งต่อมาพ่อของมียาได้โทรมาหาลูกสาวเพียงเพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงเธอเช้าวันรุ่งขึ้นแม้ว่ามียาจะไม่อยากให้เวลาเหล่านี้ผ่านเลยไปแต่ฟรีดาก็บอกว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องกลับไปสู่ความเป็นจริงกันอยู่ดีคือฟรีดาเนี่ยเธอก็อยากให้มียาเผชิญกับความจริงแล้วก็ยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนี้แต่มียาก็ไม่กล้าพอที่จะเผชิญความจริงแบบนั้นแล้วก็ยอมรับผลของมันเหมือนอย่างฟรีดาต่อมามียาก็ขับรถไปส่งฟรีดาแล้วก็นัดหมายเวลาที่จะมาพบกันก่อนจะลงจากรถเนี่ยทั้งคู่ก็จูบลากันจนกระทั่งตอนนั้นเองแฟนหนุ่มของมียาที่กำลังออกไปทำธุระกับน้องชายของเธอเนี่ยก็ขับรถผ่านมาและเห็นทั้งคู่ยืนจูบกันอยู่ริมถนนเข้าตัดภาพมาที่เกาะที่ตอนนี้แม่ก็กำลังง่วนอยู่กับการดูแลต้นไม้พ่อของมียาก็ขับรถมาหาแม่ดีใจเมื่อเห็นหน้าเขา จากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องลูกๆว่าตอนนี้เนี่ยพ่อเองก็เข้าใจและยอมรับมันได้แล้ว ส่วนทางด้านของแฟนหนุ่มของมียา หลังจากที่เขาเห็นเหตุการณ์คราวก่อนเนี่ยก็ยังไม่ยอมปริปากถามอะไรออกมา เขาเข้าไปกอดมียาแล้วก็ใช้กำลังจะขืนใจเธอ ก่อนจะผลักไสเธอออกไปด้วยความเครียดแค้น แล้วก็ย้ำถึงกำหนดการนัดซ้อมกล่าวคำในพิธีแต่งงานที่โบสถ์กับบาทหลวง ที่มียาเธอลืมไปจนหมดแล้วว่าเธอเป็นคนเคยนัดเอาไว้เอง ขณะที่ฟรีด้ารอคอยมียาให้มาตามนัดด้วยใจจดใจจ่อมียาก็ต้องไปที่โบสถ์กับแฟนหนุ่ม บาทหลวงได้เริ่มให้เขาซ้อมเอ่ยคำตอบรับในพิธีแต่งงาน แต่เมื่อถึงตาของมียาเธอกลับบอกว่าเธอไม่สามารถเอ่ยมันออกมาได้ ก่อนจะวิ่งหนีไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปโดยไม่สนใจว่าแฟนหนุ่มจะวิ่งตามออกมาและตะโกนเรียกชื่อเธออยู่ตรงนั้น เมื่อมียามาถึงที่นัดหมายก็ไม่เจอฟรีด้าแล้ว และเมื่อหันไปอีกทีก็พบว่าฟรีด้าเธอกำลังเตรียมขึ้นรถแท็กซี่ และโกรธมากที่ถูกปล่อยให้รอเก้ออยู่ทั้งวัน แม้ว่ามียาจะพยายามบอกว่าเธอเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่เธอเลือกแล้วไง แต่สำหรับฟรีด้ามันก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะว่าความโลเลของมียา ฟรีด้าขึ้นรถแล้วก็ออกจากที่นั่น แม้ว่ามียาจะพยายามวิ่งตามและขอร้องไม่ให้เธอไป มียาร้องไห้เสียใจกลับมาที่บ้าน ที่ตอนนี้แฟนหนุ่มก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว และปากระดาษที่เขาพับเป็นรูปเครื่องบินเอาไว้มากมายใส่เธอ พร้อมกับตะโกนไล่ให้เธอเนี่ยไปให้พ้น มียากลับมาหาพ่อของเธอที่ตอนนี้เขาก็ได้เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก่อนจะกลับไปที่บ้านและเจอกับแฟนหนุ่มที่นั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ เขากำลังกลัดกลุ้มใจที่จะต้องบอกกับทุกคนว่างานแต่งงานเนี่ยยกเลิกแล้ว และสำหรับเขามียาไม่ได้มีตัวตนอีกต่อไป มียาถอดแหวนแต่งงานที่เขาเคยให้วางคืนไว้ ก่อนจะออกจากที่นั่นมา เธอไปที่อพาร์ตเมนต์ของแฟนสาวของฟรีด้า โดยหวังว่าจะเจอฟรีด้าอยู่ที่นั่น แต่แม่สาวคนนั้นก็บอกว่าฟรีด้าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าฟรีด้าอยู่ที่ไหน ก่อนจะปิดประตูใส่หน้าเธอ มียาจึงกลับมาที่บ้านของพ่อ เธอเจอพ่อของเธอและแม่เลี้ยง เธอพยายามถามว่าฟรีด้าอยู่ที่ไหน แม่เลี้ยงก็บอกว่าฟรีด้าต้องการให้ปล่อยเธออยู่คนเดียวสักพัก แต่มียาพยายามขอร้องให้บอกเธอมา เพราะเธอเนี่ยได้ทำสิ่งผิดพลาดมามากมาย และตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว จนสุดท้ายแม่เลี้ยงก็ยอมใจอ่อนและบอกว่าตอนนี้ฟรีด้ากำลังไปขึ้นเครื่องที่สนามบินเพื่อที่จะไปที่บาร์เซโลนา โดย flight ที่จะออกบินเนี่ยก็จะอีก 40 นาทีข้างหน้านี้แล้ว มียาดีใจมากที่ในที่สุดเธอก็รู้ว่าฟรีด้าอยู่ที่ไหน เธอรีบวิ่งออกจากที่นั่นและไปที่สนามบิน ตอนนี้ฟรีด้าเข้าไปใน gate แล้วและกำลังรอเครื่องออกบิน มียาที่ตามมาเนี่ยไม่สามารถผ่านด่านตรวจเข้าไปได้ เธอพยายามจะวิ่งแหกด่านเข้าไป แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่กักตัวไว้ สุดท้ายเวลาก็หมดลงแล้วฟรีด้าก็บินจากไปโดยที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกัน ตัดภาพต่อมา มียานั่งอยู่บนรถด้วยสายตาที่มีความหวัง เธอเดินทางตามฟรีด้ามาและออกเดินหาจนทั่วเมือง ผู้คนมากมายแต่เธอก็ไม่เจอตัวฟรีด้า จนเมื่อเธอมาหยุดยืนอยู่ที่ริมชายฝั่ง และเมื่อมองออกไปก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไกลๆก็จำได้ทันทีว่าเป็นฟรีด้า เธอเดินตรงเข้าไปหาแล้วก็ค่อยๆไปยืนอยู่ข้างๆไม่ไกลจากฟรีด้านั่นเอง จนเมื่อฟรีด้าที่กำลังก้มหน้าก้มตาขีดเขียนอะไรบางอย่างก็รู้สึกว่ามีใครบางคนแอบมองเธออยู่ ก็เลยเงยหน้าขึ้นมา และเมื่อเห็นว่าเป็นมียาเนี่ยก็เลยอดยิ้มแล้วก็อดขำให้กับความพยายามของมียาไม่ได้ ทั้งคู่ยิ้มและหัวเราะให้กันที่ริมชายฝั่งนั้น แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนังเรื่อง Kyss Me ที่เราได้เอามาสปอยให้ฟังกันในวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่จบแบบแฮปปี้กันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ และเราเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังได้สื่อถึงความต้องการภายในจิตใจมนุษย์ได้ดี อย่างฟรีด้าเนี่ยเมื่อมีความรักและรู้ว่ามียาก็ต้องการเธอเหมือนกัน เธอก็ไม่ลังเลที่จะบอกว่าเธอต้องการอยู่กับมียาแล้วก็ไม่อยากเห็นมียาแต่งงาน คือหนังเนี่ยได้เผยให้เห็นด้านมืดในจิตใจมนุษย์ที่บางครั้งก็เอาความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ที่มันอาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวไม่เสียสละ แต่ประโยคที่ฟรีด้าพูดออกมาอันนี้เนี่ยมันก็อยู่บนพื้นฐานที่มันเรียวมากๆ ส่วนมียาที่พอเธอไม่ยอมตัดสินใจเลือกเนี่ยก็เลยทำให้เธอดูเป็นคนสองจิตสองใจ ต่างจากฟรีด้าที่เธอซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองก็ตัดสินใจเลิกกับแฟนไปเลยนะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไปต่อกับมียาหรือเปล่าด้วยนะคะ ซึ่งไอ้ภาวะสองจิตสองใจของมียาเนี่ยก็เป็นภาวะที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนที่ไม่ค่อยหนักแน่นเด็ดขาดได้เหมือนกัน คาแรคเตอร์ของสองคนนี้นะคะก็เลยค่อนข้างจะต่างกันในเรื่องของความกล้าตัดสินใจเลือกทางเดินตามความรู้สึกของตัวเองเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยมียาก็ทนกับความรู้สึกที่ไม่ใช่ตัวเองต่อไปไม่ไหว แล้วก็ต้องออกตามหาฟรีด้าอยู่ดี ซึ่งตอนแรกที่หนังปูเรื่องมานะคะ เรายังคิดอยู่เลยว่าเรื่องราวมาแบบนี้เนี่ยมันจะจบไปในทางที่ดีได้ยังไง คือยังนึกไม่ออกเลยนะคะ ด้วยความที่มียากับฟรีด้าเนี่ยมีพ่อแม่ที่กำลังเกี่ยวดองกัน แล้วมีหนำซ้ำมียากับแฟนหนุ่มก็กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วอีก คิดว่าความสัมพันธ์ของมียากับฟรีด้าก็คงจะแค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิม แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องความรู้สึกมันก็ห้ามกันไม่ได้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะที่คลี่คลายได้เนี่ยก็เพราะพ่อกับแม่ของทั้งคู่ที่เข้าใจลูกๆเลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะจบไม่สวยแบบนี้แน่นอน ซึ่งหายากอยู่นะคะในชีวิตจริงๆที่อยู่ๆพ่อแม่เนี่ยจะเข้าใจลูกได้เลยแบบนี้ และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และถ้าหากข้อมูลที่เรามาสปอยให้ฟังนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้เราก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง LGBTQ ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย